กราบสวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ ทุกคนก็ได้เข้ามารับชมคลิป คุณยายแกนนี่ภาคสอง หลังจากเกมก่อนที่เรา อี พี ก่อนที่เราเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่เราหนีทางเรือใช่ไหม อี พี นี้ เราจะหนีกันทางเครื่องบินนะครับ โอเค ถ้าแกนนี่ภาคสองจบแล้วผมว่า ไม่รู้ดิผมน่าจะเล่นแกนนี่ภาคสามแล้วค่อยเล่นผีแม่ชี คือแบบ เอ้ยอันนี้ยังบอกไม่ได้มันเป็นความลับของบริษัทใหญ่หลวงมากเลยอะไรของกูเนี่ย โอเคเราจะเดินโอ้ กระดิ่งร้องแล้วเดี๋ยวไปหนึ่งคอ <coughs> โอ้โหเห็นคุณตาแสดงว่าคุณยายกำลังจะไปห้องนู้น เปิดไว้เลยโอ้โหแล้วคุณยายรู้ได้จังไดว่าผมอยู่ตรงนี้ คุณยายรู้ได้จังได โอ้เอ้ยเอ้ยอ๋อเหี้ยเออคุณยายรู้ได้ไงวะ ผมก็ไม่ได้ออกไปให้เขาเห็นนี่ ประเด็นคือแม่งรู้ไอ้เหี้ยแม่งตามมาด้วย โอเคขออภัยกับ ที่มีคนทักมาด้วยนะครับ โอ้ยเหี้ยแม่งมึงอย่าเปิดมึงอย่าเปิด มึงอย่าเปิด อะไรของมึงอะไรของมึง โอเคมา อย่าเปิดอย่าเปิดเดินออกไป โอเคนั่นแหละ เฮ้ยมึงรีบไปดิเฮ้ย เออ มันไม่วางกับดักนะ เกมนี้ก็เริ่มยากซะแล้วนี่ เริ่มมาก็จะยากแล้วนี่ เริ่มมาก็ยากแล้ว โอ้โหของดี ของดีบอกต่อ นี่มึงโดนล็อกไป โดนล็อกไปซะ คุณตาอย่าเพิ่งโอเคของหายากจังวะเกมเนี้ย ว่าไหม ของแทบจะไม่เจอเลยนะ อุ๊ยอันนี้ดีเพราะว่า เราจะออกทางเครื่องบินไงเอ้ยไม่ใช่เครื่องบินอะไรเราจะออกทางเฮลิคอปเตอร์ คุณตาอยู่ไหนไม่ว่าอย่าว่าขึ้นมาปุ๊บโอเคเจอไม่เจอขออภัยกับเสียงหมาร้องด้วยนะถ้าทุกคนได้ยิน โอ้เจอน้ำมันดีมาก ดีมากดีมาก โอ้โห ไอซี่อยู่ไอซี่อยู่เราต้องรีบไปจะเอกคุณยายคุณยายมีไหม คุณยายคงไม่มีสินะ ฮึบไปครับสเต็ป แล้วหมาแม่งร้องทำไมวะ เห่า
Want to play hide and
มา คลิปนี้ผมว่าผมจะได้ตัดแล้ว ช่วงคนทักมา ทักมาทำไมก็ไม่รู้ ทักมาสองอันไงอีกอันหนึ่งผมว่าจะตัดออก ตัดออกหมดเลยแล้วกันคนทักมา ไปแล้วนะไปแล้วนะเหลือแค่ชั้นบนนะ โอ้เหี้ยแม่งฟังเพลงอยู่ชั้นบนด้วย ที่มันเต้นเต้นเออเต้นไปเลยโอ้โหเจอคุณยายอีกโอ้โหโอเคโอเควางแผนวางแผน รอมาตรงนี้สองตัวเฮ้ยมึงอย่ามาด้วยกันตัวเดียวไอ้เหี้ยแม่งมาตัวเดียวแต่ว่าอีกตัว กูขอแอบก่อนแล้วกัน โอ้โห ไอ้เหี้ยของครบหมด ครบหมดครับ <laughs> แทนปืนได้เลยแต่กระสุนไม่จำกัดนะ นี่มึงโดน เอาเหี้ยแม่งเดินต่อได้ วางกับดักอีกนะ วางกับดักแป๊บหนึ่งนะมีคนมาร้องเรียกแป๊บหนึ่งทุกคน เอาจริงผมอัดคลิปไม่สะดวกสักทีจริงๆไม่โฆษณาก็มีคนมาเรียกเรียกทำไมก็ไม่รู้ <sighs> โอเคมาว่าคุณยายตื่นแล้วมั้ง หายไปนานเกิน ก็ไม่นานขนาดนั้นหรอก มาผมขอยิงคุณตา มานี่เลยมานี่เลย ฟึบไม่มี ตอนนี้เราได้คู่มือหนังน้ำมัน ก็ถือว่า โอ้เจอเจอคุณยายครับ เก็บมาเก็บมา เก็บไอ้ที่มันกดไม่ได้อะไรวะเนี่ย โอเค ไอ้แก่มึงออกมา ไอ้มึงติดตีนกูทำไมวะ อันนี้เรือเราไม่ใช้ อันนี้เราก็ไม่ใช้ทางประตู ไอ้ตามึงออกมาดิกูต้องการอันนั้นกับมึงอะต้องการกุญแจมึงรีบมาดิ แม่งเมียตายแม่งยังไม่มา เหมือนว่าเราจะเห็นรูปครบสามแล้วนะเฮ้ยยิงไอ้เหี้ยกดยิงไม่ได้ กูนึกว่าภาคแรกโอ้โหเกม เอ้ยถ้าผม ใส่อารมณ์เกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับคือต้องอินกับอารมณ์สักหน่อย <coughs> อีแม่งกดยิงไม่ได้อะไรวะเนี่ย โอ้แม่งผมกดย้ำจนนิ้วล็อกเลยมั้งเมื่อกี้เนี่ยตั้งแต่หันไปแล้วเจอคุณตาผมกดย้ำเลย แค่กดแบบ กดแบบโอ้โหกดรัวมาก เฮียแม่งกดยิงไม่ได้กระสุนไม่ออก ไอ้หยังวะนี่ เกมเขาทำให้คลายเครียดเลยน้องมึงอย่ามึงอย่าเครียด มาใหม่ดิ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 กดยิงไม่ได้อีกเอ้าเหี้ยกระสุนปิวโอ้โหกระสุนลอยไปไหนก็ไม่รู้ กดลุกขึ้นมากำลังจะยิงอยู่ดีๆกระสุนก็หายกดยิงไม่ได้ ไอ้เหี้ยมันเจอคุณตาอีก จะให้ตื่นเลย โอเคเราเจอรูปครบแล้วห้องท่อประปาห้อง คุณตานอนแล้วก็ชั้นบนเราเหลือแค่กุญแจกับคุณตาแต่แม่งเกมเหมือนแม่งไม่อยากให้ผมผ่านอะเหมือนสักเกมผมต้องตายอะ แล้วมึงก็ไม่ออก มึงไม่ต้องออกก็ได้มั้ง มึงมาดิ มึงมาดิ กดยิงนิ้วไว้เลยนะ นิ้ววางไว้เลยนะ มาแล้วมาแล้ว แก่มาแล้ว โอ้ยเชี่ยแม่งแหลกพอดีอีก โอ้ยเชี่ยเกมแหลกพอดี อันนี้เกี่ยวกับโทรศัพท์ อุ๊บ ไอ้แก่มึงออกมา เห็นไหม มันไม่ออกมา มันจะออกมาปุ๊บเกมจะบั๊กปั๊บ โอเค จะรู้เลยว่ามันออกมา โอเค แม่งออกมาแล้ว มึงมานี่ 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 มึงกวนตีนกูนะ มึงลงไปตรงนั้น โอ้โห ท่าแม่ง มึงล้มทีไรแม่งต้องเท่ตลอดเลยเหรอ ดูดูดู อื้อหือ เหมือนมือจะเอื้อมหยิบ ไป ทิ้ง เดี๋ยวเราประกอบรูปก่อนนะ รูปตรงนี้ ปิด ปิด ขึ้น โอ้โห ลืมดูเวลาเลยตอนไหน หัวร้อนจัด โอเค แสลง อันนี้มีอะไรไหม อันนี้กุญแจเรือเราไม่ใช้ กุญแจเรือเราไม่ใช้ โอเค เราไม่เจอครีม เราจะลงไปตรงนี้ แล้วเราก็จะออกมาทางนี้ เฮ้ย เชี่ยมันเจอแสลงแล้วมึงไม่เก็บโว้ย ตั้งสติก่อน ตั้งสติก่อน สติก่อนนะจ๊ะ โอเค มึงอย่าออกไปนะจ๊ะเอกับคุณตา มา ทีละลูก ผมว่ามันต้องมีสักตัวอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ผมโดดลงมา เพราะว่ามีเสียงไง มันมีเสียงไง เออ ไม่มีซะด้วย จ๊ะเอ๋ โอเค ไม่มี โอ้ ปิด จึ๊บ ปิด ขึ้น ชิลมากทุกคน แปดนาทีแล้ว เราเหลือเครื่องบินอ่ะ เรามีคู่มือพร้อม กุญแจไม่มี แล้วก็น้ำมันมี โอ้ย เชี่ยแม่งมึงก็ไม่เอาอันนี้ก่อนเนาะ โอเค โอ้ย มึง อืม กูไม่เอาก็ได้ ค่อยรอบหน้าแล้วค่อย ค่อยมาเอาแล้วกัน คู่มือกุญแจ เราก็มีเกือบหมดแล้วนี่ เราขาดอะไรเอ่ย อ๋อขาดกุญแจแล้วก็เทป แค่นี้ละ ไม่มีนะ มึงไม่มีนะ มึงไม่มีนะ โอเค เด็กน้อย เด็กน้อย โอ้โหไอ้เหี้ยบั๊กอีก กูจะออกไงเนาะเขานี่ โอ้โห กดดูดู ผมกด ผมกดให้มันนั่งนะ เห็นไหม กดไปแม่งนั่งไม่ได้ โอเค แม่งนั่งได้สักที มันมาแล้วมันมาแล้ว บักทะลุเป็นไงไอ้เชี่ยแม่งแหลกๆแบบนี้โอ้โหจริงด้วยจริงด้วย เป็นหมอดูด้วยนะ ตรงนี้จะมีคนตามไหมเอ่ย โอ้โหเหี้ยกูตกกระจายเบิด โอ้ย เหี้ยแม่งเล่นอะไรเนี่ยใจเย็นๆทุกคน เราต้องใจเย็นๆโอ้โหโฆษณา ผมต้อง ไม่ตัดออกแล้วกันไม่ต้องตัดจบโฆษณาเนี่ยปล่อยแม่งแบบนี้แหละมาวันที่สาม เริ่มผมเชื่อว่ารอบนี้ผมผ่านแน่นอน เริ่มแบบเล่นเยอะแล้วมีภูมิต้านทานมีภูมิคุ้มกันไงเริ่มไม่กลัวแล้วไง เดี๋ยวรอนะรอนะ เราเจอแสลงแล้วเราจะขึ้นไปเก็บเปิด แล้วก็มันก็ขาดปืนอยู่ดีนี่นะมา เราก็ไม่มีปืนเราต้องใช้แสลงแสดงว่า ถ้าเราเอาแสลงงัดขึ้นมาได้ใช่ไหม ปึ๊บมันต้องมีสักกล่องที่เป็นกุญแจ โอ้โห ที่เป็นกุญแจปืน เชื่อผมไหม เชื่อผมไม่โอ้โหเย่ โอ้โหไม่งั้นก็ต้องมีสักกล่องที่ไว้ไปเปิดที่เป็นกุญแจให้เปิดกล่องอีกโอ้ยเหี้ยแม่งแหลกจังวะ โอ้โหกูจะแพ้ย้อน จะแพ้ย้อนเลยนี่จะแพ้ย้อนแล้ว ต้องมีสักกล่องที่แบบเปิดกุญแจ safe key อะไรประมาณเนี้ยในห้องเสื้อผ้า ไป เราเจอแสลงโอ้โหมึงขึ้นให้กูดิเฮ้ยทำไมกูชอบหัวร้อนแต่ว่าเกมเนี้ย อันนี้ฟึบ เจอแสลง ฟึบมา เอ้ยมันกดโอเค แสดงว่าอีกอันหนึ่ง อีกกล่องหนึ่งไม่ safe key ก็จะ เป็นกุญแจปืน หรืออีกกล่องอีกกล่องหนึ่งต้องมันต้องมีกล่องที่ใช้ครีม มั้ง เจอครีม ไม่งั้นก็กุญแจปืน จะเอโอเทปโอ้โห ไม่ผ่านแล้ว ไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านแล้ว มึงอย่านะมึงอย่านะ อย่ามานะโอเคเจอตา คงไม่มีแล้วอ๋อโอ้โหเจอยาย ฮะ ยังเป็นตาตาตาดีคนเดียว ฟึบไอ้ไงบอกแล้วมันจะมีกุญแจคีย์ มันจะมีกุญแจคีย์ให้ใช้ ไปยังไปยัง ไปยังยังไม่ตื่นเดินตามแม่งดักกูอยู่ข้างบนอีกไอ้เหี้ยมันลงมา ยายเดินไป ตาเดินมาไหม ตาไม่มา ไป อย่าฟ้าแม่งดักกูอยู่หน้าประตู โอ้โห แม่งดักกูจริงด้วย มึงไม่ให้กูไปไหนเลยมั้ง ยายมึงอย่าหันมา มึงหันมากูไม่มีที่ไป โอ้โห แล้วกูจะไปทางไหน โอ้โห กูต้องใช้ครับ อือหือ เป็นไง สเต็ป สเต็ป วิ่งมาตรงนี้ มันตามไหม โอเค มันเห็น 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 กูจะได้แอบยังไง ไอ้เหี้ย กูเข้ามาห้องนี้ทำไม โอ้โห ไม่มีที่แอบอีก โอ้โห เหี้ยแม่ง เลือดสูบฉีดดีจัด ไปยัง ไปยัง ไปแล้วมั้ง เปิดแล้วนะ เปิดเลยนะ เฮ้ย เหี้ย มี มีช่องให้ดูด้วย ไม่เจอนะ ไม่เจอ ทิ้งแม่งเลย โอ้โห ตรงนี้ตาก็หลับ ตรงนั้นยายก็เดินมา เฮ้ย เหี้ย ฟึบ โอเค เราเจออันนี้ แสดงว่า ถ้าใช้อันนี้ มันจะเชื่อมกันกับกุญแจปืน ห้องแวมไพร์อาจจะมีกุญแจปืน โอ้โห โดยใช้ปืนยาสลบยิงเพื่อเอาปืน แล้วเอาปืน แล้วเราใช้ปืนยาสลบได้ไหม ถ้าเราจะยิงห้องที่มันต้องใช้ ชึบ โอเค ไม่มี ห้องที่มันต้องใช้ปืนยิง โอ้โห หมาเห่าอีก มึงเห่าหาอะไรวะ มา เกมนี้เราจะผ่านแบบรวดเร็วมาก มั้ง ยิง ทิ้ง กระโดด โดด เก็บ ก้ม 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 ยืน ตัด กุญแจปืน โอ้โห เหี้ยมึงเอามาหาอะไรวะ โอ้โห เก็บอะไรไม่ได้ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโทษครับทุกคน ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ อันนี้เหี้ย อันนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้วะ ไม่รู้จริงๆ หรือมันไว้ไข่อะไรก็ไม่รู้ แต่ไม้ตรงประตูมันน่าจะใช้แสลงนะผมว่า อ๋อนี่ไง กระสุนปืน เดี๋ยวลองดิ อันนี้ยิงได้ไหม อ๋อ เหี้ยนึกว่าหาย อ๋อ แสดงว่ามันยิงได้ใช่ไหม ถ้ามัน ถ้ามันหายไปเนี่ย แสดงว่ามีคนทำบ่อย นี่ไง แสดงว่ามีคนทำบ่อย เขาเลยเอาขึ้นมาให้ มันจะมาตรงนี้ เหี้ยมันยิงไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองให้มันโดนเต็มๆ โอ้เหี้ยมันจะแหลกหาโคตร อ๋อเหี้ยมันยิงได้ ก็ไม่ต้องเปลืองกระสุนปืนสิ มึงมา มา นี่ ไม่ต้องเปลืองกระสุน กระสุนไว้ยิงคุณตาคุณยาย เพราะว่ามันไม่ให้เก็บ มันไม่ได้เสียเวลา อันนี้แม่งยิงแล้วก็ต้องเก็บอีกนะ โอเคแม่งสั้นเกิน โค้ง ต่ำ เป็นไง เสร็จ แต่เราเห็นอันนี้ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวขอ เชี่ยไม่เหมือนเจอเงาอะไรไม่รู้ ขอเอากุญแจนี้ไปหน่อย กุญแจเปิดปืนยิงตายาย รู้สึกว่าปืนจะยิงตายายได้ดีกว่า เพราะว่ามันจะไม่ต้องก้มเก็บกระสุน แล้วเราก็จะเจออยู่ห้องนี้ เอ้ยเชี่ยไม่ไม่ใช่ ตรงไหนอะ เอ้าเหี้ยมันตรงไหนวะเนี่ย ตรงที่มันเป็น โอ้โห แล้วมึงจะทิ้งหาอะไรเนี่ย โอ้โห ซวยเอาห้องนี้ ซวยแล้วซวยอีก สวยสวย โอ้ แล้วมึงจะเห่าหาอะไรวะ โอ้ มา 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 มึงมาดิ มึงมาดิ มาดิ มา มึงออกมาดิ เฮ้ย จะมึงจะหัวเราะหาอะไรวะ มึงออกมาให้กูยิงสักทีเถอะ เสียเวลาจัด มาต่อ โอ้ มีอุปสรรคเยอะจัด มึงเล่นเปียโนใช่ไหม มึงเล่นเปียโนใช่ไหม ออกมาอีกตัว มึงออกมาอีกตัว มึงออกมาอีกตัว มึงออกมาหาเมียมึง ออกมาทีละตัว ไป โอ้โห นึกว่ายังไม่กดอัด ไม่กดอัดเนี่ยกูโคตรซวย เดี๋ยวจะเรา เดี๋ยวเราจะไปยิง ไอเด็กเปรตนั่นกัน ร้องไป ร้องไปใครก็ไม่ ไม่มาช่วยหรอก อันนี้แม่งน่าจะทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องบินปะ มึงหยุดร้องดิ มึงร้องอะไรวะนี่ ไอ้เหี้ยแม่งประเด็นคือมันอยู่ชั้นล่างแล้วกูขึ้นมาทำไมชั้นบน ปืนนั่นเราเก็บ แสดงว่าภาคต่อไป ปืนที่เราเก็บไว้ มันรู้ไงว่าเราจะใช้มันเลย เอาไปใช้แทนคุณตา คุณตานะ คุณยายแกนนี่กับคุณตาบาเทอร์ เป็นไง ไม่ดูนะว่ามันชื่อบาเทอร์จริงไหม มา ห้องปืน มาตรงนี้อุ๊บเปิดจึ๊บไอ้เชี่ยเปิดให้กูดิ โอเคโอ้โหเราเจอระเบิด เทปเราเจอน้ำมันเราเจอขาดแค่กุญแจ แล้วกุญแจมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อนชั้นล่าง เราเปิดหมดแล้ว ชั้นนั้นไม่มีอะไรให้สำรวจชั้นเรือ ชั้นที่เราอยู่ แสลงเราเปิด เปิดเปิดเปิดหมดเลยนะเหลือแค่ห้องห้องสับ ส่วนชั้นสองปึ๊บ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 หมดแล้ว ชั้นสองเราหาหมดแล้ว ส่วนส่วนชั้นสามชั้นสามเรายังไม่หาในท่อเออ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอแป๊บนึงเราจะทำอะไรก่อน เทปเทปมาหมุน แล้วก็ ผมว่าจะทำอะไรอีกนอกจากเทป ไม่รู้ไปทำก่อน เทปมา วิ่งมา ปิดมา ขึ้นมา ขึ้นเฮ้ย โอ้โหมึงจะขึ้นมึงก็รีบขึ้นดิ ขึ้นมาตรงนี้กดเล็งไว้ เล็ง ติดเทป น้ำมันน้ำมันอยู่ตรงไหน เหี้ยน้ำมันตรงไหนวะ เฮ้ยลืมลืมตรงไว้น้ำมันประเด็น เฮ้ยห้องนี้เรายังไม่สำรวจนี่ตรงนี้อ่ะ ทันแน่เหรอเหี้ยไม่มีมี เฮ้ย เฮ้ยน้ำมันไหนวะ มาขออีกสักตัว มาเลยกูถือปืนไอ้เหี้ยมึงมึงมาเลยมึงมาเลย มึงมาเลย มึงมา มึงมาเลย เออ น้ำมัน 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 น้ำโอเคเจอ ทิ้ง เก็บโอ้ยแม่งกูจะเปลี่ยนคุณภาพภาพไหมเนี่ย มึงแหลกปานเนี่ย โอ้ ปิด โอ้ถ้ามันแหลกก็ขออภัยด้วยนะ ผมใช้ Oppo เอ สิบหก นะอย่าไปหาซื้อนะทุกคน แนะนำ อย่าซื้อดีกว่าถ้าจะซื้อมาเล่นเกมโอ้โหดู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 สภาพเลย จริงแม่งเล่น ผมเล่น อาร์ วี แม่งอย่างแหลกอะ แหลกมาก โอ้โหดูดูกดน้ำมันนี่แม่งยังสายให้ผมอะ เสร็จ เหลือห้องไหน อ๋อแล้วเหลือห้องไหนวะ ปึ๊บปึ๊บที่ผมพูดนะโอ้โหเหี้ยกูพูดอะไรกูลืมอีกแล้ว ชั้นหนึ่ง แล้วก็อ๋อตรงท่อตรงท่อโอเคใจเย็นๆเอ้ยเหมือนเราจะขึ้นได้นะเมื่อกี้เนี้ย เอ้ย ไปไปตรงท่อก่อน ต้องมีกุญแจสิ โอ้โหเกมแบบ โอเวอร์ ยี่สิบสองนาที ขอยิงได้ไหมสักนัด โอ้โหเหี้ยกูว่ากูยิงไม่ได้แล้วมึงแหลกขนาดนี้ ทิ้ง มึงมามึงมา กูว่าน่าจะฟื้นแล้วนะ โดนยิงตั้งนานแล้ว ประเด็นคือแม่งไม่มี เอาเฮ้ยไม่มี เอาไม่มีจริงดิ มึงอย่าว่ามึงไม่มีกูเดินไปแม่งมาจ้าเอกู โอเคมึงไม่มีนะมึงไม่มีนะมึงไม่มานะ โอเคไม่มา ไม่มานะ มึงไม่มานะ ไม่มาเองนะ กูอุตส่าห์ให้โอกาสเผื่อเกมแหลก แล้วมึงก็เอาชีวิตมึงก็จัดการได้แต่มึงไม่เอาเองนะ ไปทุกคนคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด ติดตาม ให้ด้วยก็ดีอีกอีกสองผู้ติดตามผมก็ห้าสิบแล้วเป็นไงเป็นไง ก็ช่วยช่วยกันหน่อยนะทุกคนช่วยช่วยกันหน่อยโอเคเกมนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับเรามาดูฉากจบกัน จุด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  เฮียแม่งหลงกด จุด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  โอ้โห โอ้โห อือหือ ลอย ลอยแล้วลอยไปแล้ว เกมโอเวอร์